สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สำบายดีพี่น้องฝั่งลาวครับ ช่างอ้อม OFFICIAL ครับ พ้อกันช่วงเช้าๆ วันที่ 31 ตุลาคม 2566 ครับพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศฟ้าครึ้มๆ พี่น้อง มาเลาะป่าเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ สิหมานครับ ไป พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดแดง เก็บต่อครับ ดอกสอง เห็ดแดง เก็บต่อครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดกอแดงงามๆ เลยพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้อง หนึ่งดอก เห็ดแดงหนึ่งดอก ไปต่อครับ เก็บต่อครับ เห็ดผึ้งด่างแห งามพี่น้อง ไป เก็บต่อครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอก เห็ดผึ้งด่างแห นู่นอีกดอกหนึ่ง แข็งดีขนาด กำลังแกงแซ่บพี่น้อง เก็บต่อเลยครับ หนึ่งดอก เห็ดผึ้งด่างแห กำลังเกิดเลย เนี่ย ไปต่อ เก็บต่อครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ผึ้งด่างแห ดอกงามๆ เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดผึ้งด่างแห ดอกใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย ดอกงามๆ เลย ดอกใหญ่ๆ สวยๆ เลยครับ ไป อีกดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกงาม เก็บต่อครับพี่น้อง หนึ่งดอก สวยๆ เลย ไป เก็บต่อครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ เก็บต่อครับ เห็ดแดงหนึ่งดอก สวย ไป เก็บต่อครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดหน้าแหล่หนึ่งดอก เดี๋ยวกิ้งกือกินพี่น้อง เฮ้ย